ก็เป็นเจ้าของน้องหมา3ขาที่คาดว่าจะเสียชีวิตจากการโดนวางยานะคะ เลี้ยงมาประมาณสัก3 ปีครึ่งนะคะน้องพิการจากการโดนทำร้ายแล้วก็มาขออาศัยอยู่ด้วย ก็เลยเลี้ยงไว้ ปกติเขาก็จะนอนหน้าบ้านไม่ได้ทำร้ายใครนะคะก็จะมีวิ่งเล่นอยู่ ในโซนนี้เป็นประจำนะคะประกอบกับเพราะมันมีหมาจรจัดมาเขาก็จะกลายเป็นเพื่อนกับฝูงนั้นที่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะชวนฝูงนั้นมากินข้าวที่บ้าน
อืม
มาเที่ยวมานอนอยู่หน้าบ้านถ้าฝนตกอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพอหายไปก็คิดว่าน่าจะโดนวางยาก็หายไปทั้งฝูงประมาณสัก5ตัวนะคะเป็นหมาแก่ตาบอดตัวหนึ่งแล้วก็เป็นหมาที่ป้าบอกว่าเป็นโรคมะเร็งขาเจ็บอีกตัวหนึ่งอีก2ตัวก็จะเป็นน่าจะเป็นพ่อกับลูกนะคะแล้วก็มีแม่มัน
ค่ะ อ๋อ รวม6ตัวใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นศพหนึ่งแล้วก็ไม่เห็นศพห้า
ค่ะ6 ตัวค่ะ แล้วก็เห็นศพหนึ่งแต่ที่หายไปไม่เห็นศพเนี่ย5นะคะเห็นศพเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวพ่อ นะคะเราก็จำไม่ค่อยได้เพราะเขาก็จะวิ่งเล่นจะนอนแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใครค่ะ เขาก็จะอยู่บริเวณนี้ตลอดนะคะ
ไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะเพราะว่าเดอะโฮปเคยมาเห็น
ใช่ ไม่ได้ก้าวร้าวค่ะคุณ ใช่ก็ไอ้ส่วนตัวของเรา3ขาเนี่ย ก็จะอยู่หน้าบ้านนะคะช่วงที่หายไปก็น่าจะเป็นสัก16เพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์ ไม่มีใครอยู่นะคะ ก็กลับมา16เนี่ยก็หายไปแล้วแต่ว่า16เช้าเนี่ยยังเห็นอยู่ว่านอนอยู่ใต้เรือแต่ว่ามีอาการซึมๆมีอาการเรียกไม่ลุกแล้วก็ให้ข้าวก็ไม่กินนะคะเหมือนจะป่วยๆมีแบบตาอักเสบตาบวมๆหน้าบวมๆก็กะว่าตอนเย็นก็จะพาไปหาหมอแต่ว่า พอมาเช้าวันที่16เนี่ยไม่เห็นแล้ว17ไม่เห็นแล้วก็ ประกอบกับเพื่อนก็หายไปด้วยแล้วมีศพ16เราก็คิดว่าน่าจะโดนวางยานะคะอันนี้สันนิษฐาน
หมาทั้งหมดเนี่ยอยู่นี่นานหรือยัง ทั้งหมาจรทั้งหมาที่
ก็ ทั้งหมาจรเนี่ยก็พินมาอยู่นี่4 ปีก็เห็นน้องมา4 ปีอะค่ะน้องอาจจะมาก่อนหน้านั้นเพราะบางตัวก็ ตัวที่ไม่ผ่านกันช่วงนั้นบางตัวแม่ไม่ทำหมันก็จะท้องก็จะให้ป้าป้าก็จะจับไปทำหมันให้อะไรเงี้ยค่ะแต่ประมาณ 4-5 ปีที่อยู่ที่นี่ก็เห็นเขาวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ตลอดนะคะไม่ได้ไปไหนก็จะนอนหน้าบ้านนอนแถวนี้ค่ะนอนเล่นนะคะไม่ได้ไปไหนไกลโซนที่เขาอยู่ก็จะเลยร้านอาหารไปนิดนึงนะคะแล้วก็โซนฝั่งนี้ก็ไปไม่ถึงไฟแดงเพราะตรงฝั่งไฟแดงก็จะมีน้องมาอีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็ไปถาม ในซอยข้างๆบ้านเขาก็บอกว่าหมาที่อยู่ในซอยของเขาที่เป็นหมาไล่รถมอเตอร์ไซค์ก็หายไปตัวหนึ่งเหมือนกัน ที่อยู่ในซอยต้นมะม่วงตรงนู้นนะคะเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยมันก็จะวิ่งไล่รถมอเตอร์ไซค์เล่นๆทุกวันแต่ว่าวันนี้ก็ไม่เห็นแล้วก็น่าคิดว่าน่าจะไปพร้อมๆกันเพราะเขาก็จะออก มาอยู่ด้วยกันโซนนี้ค่ะ
อ๋อเขาอยู่รวมกัน
เขาจะอยู่รวมกันเป็นแก๊งเนี่ยพอแก๊งนี้หายไป6ตัวมันก็จะมีแก๊งใหม่ออกมาแล้วอีก 4-5 ตัวซึ่งยังไงโซนนี้มันเป็นโซนชุมชนยังไงเขาก็จะอยู่ไม่ว่าเรา พอถ้าโดนกำจัดไปโซนใหม่ก็จะมาเพราะฉะนั้นมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาอะค่ะเขารู้สึกว่าเขาได้อยู่แถวนี้ปลอดภัย
อ่า อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การกำจัดหมาที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะ
อ่า
ก็หลังจากที่ทางพี่พินนะคะ แจ้งมาว่ามีการวางยาเบื่อสุนัขทั้งหมด 6 ตัวนะคะ และเห็นศพอยู่แค่ตัวเดียว เราก็มาดูพื้นที่ตรงบริเวณนั้นนะคะ ก็พบว่ามันมีกล้องวงจรปิดตรงบริเวณที่น้องอยู่ ก็แสดงว่าศพเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าคนมาเอาไม่ได้ เพราะกลัวกล้องวงจรปิดนะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา นะคะ และหลังจากนั้นมาเราก็ไปเดินสอบถามในพื้นที่นะคะ ก็จะมีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆ ซึ่งก็เขาก็บอกว่าหมาก็สร้างปัญหาให้กับเขาในส่วนของคำของเขานะคะ แต่อย่างไรก็ตามการแก้เราไม่ทราบนะคะ ว่าตอนนี้ใครทำเราไม่ทราบ แต่ว่าการแก้ปัญหาโดยการวางยาเบื่อสุนัขเนี่ยมันเป็นการผิดกฎหมายอยู่แล้วในมาตรา 20 นะคะ คือจำคุก 2 ปีปรับ 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ และประกอบกับเป็นหมามีเจ้าของและหมาพิการด้วยนะคะ ของคุณพินเนี่ยแจ้งข้อหาเสียทรัพย์ได้นะคะทำลายทรัพย์ได้ ซึ่งมีโทษจำคุก 3 ปีปรับ 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง เพราะสุนัขกลุ่มนี้เป็นสุนัขชุมชน เป็นสุนัขที่ทำหมันทำวัคซีนทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะคะ และพอหลังจาก 6 ตัวนี้ตายไป ก็ปรากฏว่าตอนนี้มีสุนัขมาใหม่อีก 4-5 ตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางเราก็ถ่ายภาพสุนัขทั้งหมดไว้แล้ว แล้วก็จะลงให้สื่อมวลชนเนี่ยได้เป็นพยานว่าสุนัขกลุ่มนี้เป็นสุนัขกลุ่มใหม่มา ถ้าสุนัขกลุ่มนี้เกิดหายไปอีก ไม่ว่าด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตาม ทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนของสภ.คอหงส์น่าจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนกระทำตรงนี้นะคะ เพราะนั้นก็ฝากฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะคะ ทั้งร้อยเวรที่รับเรื่องด้วยนะคะ ให้สารต่อเรื่องนี้ต่อเนื่องนะคะ พร้อมกับเทศบาล คอหงส์ด้วยนะคะ ว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกนะคะ เพราะตอนนี้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเป็นคณะทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะคะ เพื่อดูแลเกี่ยวเรื่องการทารุณกรรมสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันเพื่อไม่ให้เกิดการพวกนี้เกิดขึ้นซึ่งมันไม่ใช่การแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาที่สุดดีที่สุดคือการสร้างสุนัขชุมชน การชนไม่ให้สุนัขที่อื่นมา และปักหมุดว่าสุนัขกลุ่มนี้คุ้นเคยกับคน คุ้นเคยกับ ประชาชนในพื้นที่แล้วนะคะ
อันนี้ครับที่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่กับเทศบาลลงพื้นที่และปศุสัตว์ลงพื้นที่ครับเขามีการพูดคุยยังไงบ้างครับ
ก็ทางส่วนของเทศบาลบอกว่าจะมีการปักหมุด สุนัขกลุ่มนี้ โดยการถ่ายรูปสุนัขทั้งหมดเลยที่อยู่ณวันนี้นะคะ ร่วมกับผู้ดูแลน้องหมา เพราะฉะนั้นถ้าสุนัขกลุ่มนี้เกิดหายไป เทศบาลจะทำดำเนินการค้นหาสุนัขกลุ่มนี้จากด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะคะ ในส่วนของกล้องวงจรปิดจะมีการทำเพิ่มขึ้น จะนำเสนอผู้ใหญ่ขึ้นในส่วนของเทศบาลคอหงส์บอกนะคะ ตรงส่วนบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ และในส่วนของ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็จะลงไปสืบสวนสอบสวนนะคะ เพื่อที่จะดำเนินคดี ถ้าหากว่ามีข้ออะไรที่ต้องสงสัยอะไรนะคะ ก็จะสานต่อตรงนั้น และก็คิดว่าต่อไปก็จะมีการตามติดต่อเนื่องนะคะ
โอเค
ครับ ทารุณกรรมสัตว์ขึ้นนะที่ตรงนี้นะคะปกติมันจะมีสุนัขอยู่ทั้งหมด6ตัว และ1ตัวจะเป็นสุนัขพิการเขาจะนอนอยู่ตรงนี้มีเจ้าของคือคุณพินนะคะเป็นเจ้าของนะคะแล้วถึงคนนี้สุนัขก็จะนอนตรงนี้แล้วก็ส่วนที่เหลือนั้นก็คือเขาก็จะวิ่งอยู่แถวนี้
อ่า
นะคะ5ตัวปรากฏว่าสุนัขนั้นตายโดยที่ไม่เห็นซากเลย4ตัว
ครับ
ส่วนอีก1ตัวตายตรงนี้แต่ว่าตรงตำแหน่งนี้มีกล้องวงจรปิดก็เลยเป็นไปได้ว่าที่เหลือซากเพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาเอาเขา
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นการวางยา
ก็ลักษณะการตายของสุนัขเลยค่ะเป็นการบอกว่าเขาถูกวางยาแล้วก็ตายทีเดียวพร้อมกันหมด
อ๋อ อ๋อ
หายแก๊งไปเลยหายพร้อมกันหมดแล้วถึงคราวนี้ส่วนของน้องหมาน้องหนอที่เหลือใช่ไหมคะน้องเหลือเนี่ยเป็นหมาสามขาซึ่งเป็นรักของแกอยู่ก็มีที่นอนเลยที่เรียบร้อยเป็นไปได้ว่าเขาจะชอบวิ่งมาเล่นกับเพื่อนๆก็คงตายไปพร้อมกัน
พร้อมกันหมดหายไปทั้งแก๊ง
อ่า
ไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ลงโพสต์หา ค้นหาน้องหมา ก็คือตั้งแต่วันที่16นะคะพอดีน้องเขาขึ้นมาแจ้งทางเพจนะคะวันนี้เราก็จะลงพื้นที่เอา แจ้งความเรียบร้อย
อ่า
นะคะที่สภ.คอหงส์นะคะแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าวันพรุ่งนี้จะต้องมีเทศบาลลงด้วยนะคะเราจะลงพร้อมกันทั้งปศุสัตว์ลงหมดนะคะก็วันนี้ปศุสัตว์ลงก่อนนะคะเราก็จะมาดูกันแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะลงไปพร้อมตำรวจมาเดินดูว่าอะไรบ้างที่เราจะเอาที่จะมาได้
ครับ อ่า มันจะมีกล้องบริเวณนี้ไหมฮะกล้อง รอบๆนี้ไหม
ก็เนี่ยค่ะต้องถามเทศบาลนะคะว่าเขาพอที่จะมีกล้องอะไรที่จะหาจากของคอหงได้
อ่ามันน่าจะมีกล้องเทศบาลเนาะ
เพราะว่าเหตุการณ์ใช่เหตุการณ์มันเกิดวันที่16นะคะน้องหมาหายไปวันที่16เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะยากถ้าหากว่าเรารู้เวลา
อืม อ่า
คือช่วงเวลาส่วนใหญ่น้องก็จะหายในช่วง ตอนกลางคืนอยู่แล้วเนาะ
อ่าตอนค่ำ
ค่ะเดี๋ยวลองดูว่าตำรวจกับเทศบาลจะช่วยอะไรตรงไหนได้บ้าง เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ติดป้ายป้องปรามเพราะว่าพรุ่งนี้จะติดป้ายป้องปรามทารุณกรรมขนาด2
อ่า
เมตรขนาดใหญ่อย่างนี้ค่ะ2ป้ายนะคะสั่งทำละ
พรุ่งนี้สักกี่โมงอ่ะ
ถ้าประมาณ8 โมงกว่า9 โมงเขาจะมาติดตรงนี้ นะคะ
อ๋อ
ไม่ทราบพอจะมาได้ไหมคะ
แปด ถ้า8 โมงกว่านี้ก็ จะดีนะถ้าติดแค่ป้ายดีไหม
คือประมาณ ติดแค่ป้ายแต่ว่า9 โมง10ที่นัดพร้อมกันเนี่ยคือ10 โมงนัดพร้อมกันนะคะเพื่อที่จะมาเจอกันหรือว่าจะเร็วกว่านั้นไหมคะจะได้นัดให้ทุกคนมาเร็วกว่านั้น
ไม่พอดีผมมีประชุม
ติดประชุมใช่ไหมคะ
ที่จังหวัดนี่ประมาณไอ้เก้า
อ๋อไม่ทันนะไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยวันนี้เรามาเจอกันละนะคะแล้วก็ได้ให้เจ้าของได้รู้สึกเห็นใจว่าปศุสัตว์ลงพื้นที่ละเดี๋ยวเราจะเชิญไปคุยกันแถวๆนี้หน่อยกับเนี่ยค่ะ
โมง
ว่าร้านข้างๆอะไรเงี้ยให้เขาได้เห็นว่า
แล้วลองทราบไหมครับที่เจออยู่ไหนนะ
ฝั่งละค่ะเราฝั่งนู้นมีรูปมีอะไรหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ฝั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปพูดคุยกับแถวๆนี้หน่อยนะคะไปทั้งทีมเลยนะคะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะ